สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำนาฬิกา SmartWatch นะคะ ตัวนี้ มาดูวิธีการใช้งานนะคะ ว่าตัวนี้เขาใช้งานยังไงก่อนอื่นนะคะ ตัวเครื่องจะเป็นประมาณนี้ค่ะ พร้อมสายให้ สายนาฬิกานะคะ แล้วก็การชาร์จแบตอะค่ะ ตัวเครื่องเขาจะมีตัวสายชาร์จหรือว่าที่ชาร์จไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ให้ลูกค้าค่ะ ชาร์จแบบนี้ จะสังเกตค่ะ เต้าเสียบอะค่ะ จะมีความที่เป็นแม่เหล็กอยู่ด้านใน ให้เราเอาแม่เหล็กเนี่ยค่ะ ทั้งตัวเครื่องแล้วก็เต้าเสียบอะค่ะ ให้ชนกันแล้วก็ใส่ไปประมาณนี้แบบนี้นะคะ แล้วก็เสียบได้ปกติ หรือท่านใดที่มี power bank ค่ะ ก็สามารถใช้กับ power bank แบบนี้ได้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้สังเกตดูอีกครั้งนะคะ ตัวนี้จะเป็นเต้าเสียบแล้วก็มีแม่เหล็กค่ะ เสียบไป เขาจะชาร์จประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดตัวนาฬิกาค่ะ ชาร์จได้สำเร็จเขาจะมีการสั่นเตือน สอง ครั้งนะคะ อืดอืด อย่างนี้ มาดูวิธีการเชื่อมต่อโทรศัพท์กับนาฬิกานะคะ ก่อนอื่นเลย เข้ามาที่หน้าจอที่เป็น Setting ค่ะ การเลือกโหมดเมนูค่ะ ให้เลือกตรงตรงด้านล่างตรงนี้ปุ่มนี้นะคะ แค่แตะเบาๆค่ะ ไปที่ตัวนี้ Setting ตัวนี้ แล้วก็กดเลื่อน เขาจะมี คิว อาร์ Code ให้ค่ะ ถ้ากดค้าง ค้างไว้อย่างเงี้ย คือการเข้า เข้าโหมดหรือออกจากโหมด ถ้าเกิดการสัมผัสเพียงครั้งเดียว เป็นการเลือกหรือเลื่อนนะคะ เข้ามาตรงนี้นะคะ กดค้างไว้ ไปต่อค่ะ มาที่หน้านี้ค่ะ แล้วเราก็ใช้โทรศัพท์แบบนี้สแกนเข้าไป เอาใหม่นะ สแกนค่ะ พอสแกนขึ้น เขาจะโชว์หน้าจอแบบนี้ ให้เราโหลด อันนี้กดโหลดมาเรียบร้อยนะคะ เป็นแอปชื่อ Fit Pro ค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้ทำการลงทะเบียนผ่านอีเมลนะคะ แล้วก็เข้ามาดูในหน้านี้ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดเราจะตั้งชื่อหรือใช้รูปภาพก็สามารถตั้งได้เลยนะคะ ชื่อเล่น เพศค่ะ อายุ ความสูง น้ำหนักค่ะ ตัวนี้เขาจะเป็นการตั้งค่าว่าลูกค้าค่ะ บางท่านเขาจะต้องแบบมีกี่แคล ลดได้กี่แคล อย่างเงี้ย เขาจะคำนวณให้เลย ผ่านแอปตัวนี้ มาดู Home นะคะ ปุ่ม Home อันนี้ก็คือโดยรวมค่ะว่าเราจะเชื่อมต่อหน้าจอเอ่อกับนาฬิกาแล้วข้อมูลมันจะมาลิงก์ตรงนี้หมดเลย ทั้ง heart rate การนอนหลับ อย่างนี้ค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือการตั้งค่าอุปกรณ์ เบื้องต้น ถ้าเกิดเราอะค่ะจะเชื่อมต่อนาฬิกากับอุปกรณ์ให้เข้าไปที่กำลังมองหาอุปกรณ์ อันนี้คือยังไม่ได้เชื่อมต่อนะคะ ให้เราค่ะกดเปิดบลูทูธก่อนนะคะ แล้วก็กดเชื่อมต่ออ่ะ อันนี้เชื่อมต่อแหละ เครื่องอะค่ะ เชื่อมต่อกับทาง นาฬิกาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสังเกตว่าอุปกรณ์ตรงรุ่นอุปกรณ์ตัวนี้ค่ะ เขาจะมีตัวค่าของ ของ รหัสโค้ดของแต่ละเครื่องไว้ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ อ่ะ ตรงนี้ค่ะ Watch แปด เอ แล้วก็ แปด เอ อันเนี้ยคือตรงกันนะคะ เวลาเราจะใช้การใช้งานนะคะ เบื้องต้นก็มีทั้งโหมดการวิ่ง การจ็อกกิ้ง หรือการกระโดดเชือก แล้วก็การซิทอัพค่ะ ตรงนี้ มาดูที่ตัวหน้าจอตัวนาฬิกานะคะ พอเชื่อมต่อแล้วอะค่ะ โหมดของเขาก็จะมีหลายโหมดเลย ทั้งการย่าง การก้าว burn ได้กี่ burn ได้กี่แคลนะคะ อันนี้การวัดค่าความดัน ค่าออกซิเจนในเลือด แล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจ มาในโหมดสปอร์ตค่ะ มีการวิ่งค่ะ เนี่ยค่ะ มีนาฬิกาวัดได้ว่าเราวิ่งไปกี่นาที ลดได้กี่แคล กระโดดเชือกค่ะ แล้วก็การซิทอัพค่ะ ต่อไปเป็นโหมด Message ค่ะ โหมด Message อย่างเงี้ย เราสามารถเข้าไปดูได้ในโทรศัพท์หรือตั้งค่าได้เลยนะคะ มาที่ การจัดตั้งค่ะ แอปพลิเคชันดัน ตัวนี้ เราสามารถตั้งได้เลยนะคะว่าจะให้แจ้งเตือนการโทร หรือ ไลน์ หรือ Facebook หรือ Instagram หรือ WhatsApp ต่างๆ หรือการแจ้งแจ้งเตือนทาง เอส เอ็ม เอส อันนี้ค่ะ เวลามีการแจ้งเตือนทุกครั้งค่ะ เขาจะขึ้นที่หน้าจอหรือหน้าปัดนาฬิกานะคะ ต่อไปค่ะ มาดูที่การตั้งค่าของ เอ่อ นาฬิกา อ่า เขาเรียกหน้าจอ ให้เข้าไปที่การ การตั้งค่าการหมุนหมายเลขตัวนี้ อันนี้คือจะเป็นค่าเริ่มต้นนะคะ เขาจะมีแนะนำเลยว่า เอ่อ หน้าจอเราสามารถเปลี่ยนได้หลายโหมดมาก สามารถเลือกเอาได้เลย สมมุติว่า อ่า ขออนุญาตตั้งเป็นตัวนี้ เราสามารถเลือกได้เลยว่าจะตั้งไว้มุมไหน อ่ะ ลองประสานสมมุตินะคะ เลือกแบบนี้ ตรงหน้าจอเขาก็จะขึ้นโชว์มาว่า เออ มีการเชื่อมต่อแล้วนะ แต่รอสักครู่นะคะ อ่ะ ตัวนี้เขาก็จะรีเซ็ตมาแล้ว คือทุกครั้งอะค่ะ วันและวันที่ในนาฬิกาค่ะ ทุกครั้งที่เราเชื่อมต่อ หรือการเชื่อมต่อโทรศัพท์ครั้งแรกค่ะ เอ่อ ที่ ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ วันที่และเวลาค่ะ เขาจะอัปเดตลิงก์กันอยู่แล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องมาตั้งค่าผ่านโทรศัพท์ เอ่อ หรือ เอ่อ ตั้งค่ากับทางตัวนาฬิกานะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็การสวมใส่สามารถใส่แบบนี้ ด้านที่ไม่มีแถบแม่เหล็กคือสายสี อ่า สายเส้นยาวนะคะ ดันเข้าไปค่ะ ส่วนด้านตรงนี้ อ่า ตรงที่เป็นแม่เหล็กชาร์จอะค่ะ ให้ใส่ตรงเป็นข้อสั้นที่มีเข็มขัด ดันเข้าไปเลยนะคะ ตึ๊ก แล้วก็ใส่ได้เลย หรือถ้าเกิดเราจะชาร์จแบตค่ะ ก็แค่ดึงออกมา ปึ๊บ ต้องใช้แรงดึงนิดนึงนะคะ เท่านี้ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วค่ะ